สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ยินดีด้วยนะคะสำหรับการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่มีการโอนเงินจากธกส.เข้าบัญชีโดยตรงของเกษตรกรเลยค่ะ มาเร็วกว่าที่คิดมาตามนัดแล้วก็มาตามสัญญา แล้วก็รอกันข้ามปีเลยนะคะคุณผู้ชม แต่เรื่องราวข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือ เรื่องของแผนการจ่ายจะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวสำหรับคนที่แจ้งปลูกข้าว2ชนิดธกส.ค้างจ่ายนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวแน่นอน ใครยังไม่ได้ให้รอก่อนนะคะ หรือว่าถ้าหากไม่ได้จริงๆ ให้ติดต่อไปที่ธกส.ค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลว่าท่านจะได้รับเงินโครงการประกันรายได้ หรือว่ามีการตกค้างหรือเปล่า วันนี้มีแผนการจ่ายมาฝากคุณผู้ชมจังหวัดไหนอำเภออะไรทั่วประเทศมีการโอนแบบไหนติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
มาตามนัดเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มาตามสัญญาจริงๆสำหรับการจ่ายเงินของทางธกส.นะคะ ซึ่งมีข้อมูลข่าวสารออกมาก่อนหน้านี้ว่าธกส.พร้อมจ่ายเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้ทันที ถ้าหากมีมติครม.อนุมัติให้จ่ายเงิน ตอนนี้ครม.อนุมัติให้จ่ายเงินในวันที่ 9 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งวันที่ 12 ตั้งแต่ตีหนึ่งของวันที่ 12 ธกส.มีการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวทันที และพี่น้องชาวนาได้เฮทั่วประเทศสำหรับคนที่ค้างจ่าย คนที่แจ้งข้าว 2 ชนิด หรือว่าคนที่ตกค้างตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 18 หรือมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่อง เพราะได้ขอเงินวงเงินงบประมาณมาเพิ่มเติมในการจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ก่อนที่จะเข้าโครงการประกันรายได้ปี 3 ในอนาคตต่อไปนะคะคุณผู้ชมในส่วนของแผนการจ่ายตอนนี้มีแผนการจ่ายมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะเกือบจะทุกจังหวัดนะคะ ที่มีการแจ้งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันตกภาคตะวันออก ตอนนี้มีเข้ามาแล้วสำหรับใครที่อยู่สถานะการรอ หรือว่าดำเนินการให้รอก่อน แต่ถ้าท่านยังไม่ได้จริงๆนะคะ ให้ท่านติดต่อธกส.อย่างด่วนเลยค่ะคุณผู้ชม และวันนี้มีการจ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมเรามาดูว่าจังหวัดอะไรที่จ่ายเข้ามาแล้ว คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆ ก็สามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินได้นะคะ ถ้าในส่วนของภาคใต้ตอนนี้มีเพชรบุรีแจ้งเข้ามาแล้ว มีสุราษฎร์ธานีค่ะ แจ้งเข้ามาแล้วว่าได้รับการโอนเงินแล้ว ถ้าใครอยู่ทางภาคใต้นะคะ พี่น้องเกษตรกรที่ร่วมรับฟังในขณะนี้ ก็สามารถตรวจสอบหรือว่าเช็คสถานะการโอนเงินของท่านได้ค่ะ ทีนี้ตามมาด้วยในส่วนของ ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะก็จะมีกาญจนบุรีเพชรบูรณ์กำแพงเพชรนะคะที่มีการจ่ายเงินสำหรับใครยังไม่ได้ธกส.จะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องและก็จ่ายตามแผนการจ่ายด้วยค่ะคุณผู้ชมตามมาด้วยในส่วนของภาคเหนือนะคะตอนนี้ภาคเหนือก็จะมีเชียงใหม่มีลำปางมีเชียงรายมีพะเยานะคะแจ้งเข้ามาแล้วว่ามีการจ่ายเงินทั้งอำเภอป่าแดดนะคะคุณผู้ชมอำเภอภูเขียวด้วยนะคะที่มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องใครที่อยู่ทางภาคเหนือสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ค่ะทีนี้เรามาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งอีสานตอนบนและอีสานตอนล่างเราดูอีสานตอนบนก่อนนะคะมีจังหวัดยโสธรอำเภอไทยเจริญอำเภอทรายมูลค่ะสาขาทรายมูลสาขาไทยเจริญแล้วก็ทุกสาขาน่าจะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องตรวจสอบสถานะการโอนค่ะ แล้วก็มีจังหวัดอุบลราชธานีนะคะไม่ว่าจะเป็นบุญทริกโพไซเขมราชของอำนาจเจริญนะคะก็จะมีการจ่ายเข้ามาแล้วแล้วก็ศรีสะเกษมีอำเภอไพรบึงอำเภอวารินชำราบนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีการจ่ายมาแล้วแต่วันนี้จะยกตัวอย่างแผนการจ่ายของจังหวัดศรีสะเกษให้กับคุณผู้ชมทราบและคุณผู้ชมแจ้งเข้ามานะคะว่าจังหวัดนครราชสีมาก็มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้เช่นเดียวกันค่ะตรวจสอบสถานะเลยนะคะคุณผู้ชมเรามาดูอีสานล่างอีสานล่างมีจังหวัดอะไรเริ่มโอนแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของมหาสารคามอำเภอวาปีปทุมจังหวัดอุดรราชธานีจังหวัดขอนแก่นอำเภอชุมแพอำเภอแวงใหญ่สาขานะคะแล้วก็มีจังหวัดสกลนครมีจังหวัดนครพนมนครพนมเนี่ยเข้าตี 2อำเภอนาทมนะคะคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาทราบแล้วก็จะมีจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดมุกดาหารมีการโอนอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูแผนการจ่ายที่ออกมาชัดเจนในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษว่าเขามีการจ่ายเท่าไหร่แล้วก็จำนวนเกษตรกรแบบไหนที่จะได้รับในครั้งนี้ด้วยนะคะและแผนการจ่ายแล้วก็การโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่1ครั้งที่9ของ สาขาศรีสะเกษหรือว่าสนจ.ศรีสะเกษนะคะซึ่งจะมีการโอนเงินชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกร ที่ได้รับการโอนเงินนะคะทั้งหมดสำหรับคนที่ตกค้างก็จะมีการโอนในรอบที่1ก็จะมีในส่วนของเกษตรกรที่จะได้รับครั้งนี้นะคะอยู่ที่ 6,058 รายด้วยวงเงินกว่า 53 ล้านบาทนะคะคุณกันทราลักษ์นี่212 รายกันทราลม856 รายนะคะมีในส่วนของขุขันธ์ขุนหารถนนพระวิหารน้ำเกลี้ยงโนนคูนเบญจรักษ์ปางกู่พายุโพศรีสุวรรณไพรบึงนะคะภูสิงห์ยางชุมน้อยราศีสไล วังหินศรีรัตนศรีสะเกษห้วยทับทัน แล้วก็อุทุมพรพิสัย มีการโอนอย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ถ้าหากใครยังไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบสถานะการโอนเงินด่วนเลยค่ะ Esan Zap ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเรามาตามต่อกันในเรื่องของเงินภัยแล้งนะคะ เงินอุทกภัยนะคะ รวมไปถึงเงินในส่วนของค่าจ้างยุ้งฉางนะคะ หรือว่าโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว ซึ่งเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับเงินถึงตันละ 1,500 บาทเข้าเปลือกนะคะ แล้วก็ในส่วนของสถาบันเกษตรกรก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อตันข้าวเปลือก แล้วก็ ผู้ขายก็จะได้รับอยู่ที่ 500 บาทต่อตันข้าวเปลือกด้วยค่ะ เดี๋ยว Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเจอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ